กราบสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Shadow of the Tomb Raider กันอีกเช่นเคยนะครับ มาดูกันว่าเส้นทางด้านหน้าของลอร่าของเรานั้นเองจะไปเจอกับอะไรนะฮะ เชิญรับชมได้เลยครับผม แก้ puzzle นะฮะ
Have to burn that barrier.
Have to burn that barrier.
เช็คดูดิมีอะไร มีอะไรอีก มีอะไรอีกบ้างฮะ
Gotta be a way to burn away that barrier.
Gotta be a way to burn away that barrier.
มีแต่ของขว้าง อ่า งั้นก็ ถ้าจะเอาธนูไฟยิงล่ะ
Too wet.
ไม่ได้
Too wet.
You'll need an accelerant to burn.
It'll need an accelerant to burn.
อ่า
They use these urns to soak the viscera and gotta be a way to burn away that barrier.
They use these urns to soak the viscera and gotta be a way to burn away that barrier.
นี่สวิตช์อะไรเอ่ย ลองดูดิ ดึงลงมา อ่ะ ดึง
Full of oil
What
Full of oil and blood.
and blood.
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง มีน้ำมัน งั้นก็แสดงว่าเอาธนูไฟยิงได้อะดิ อ่ะ ธนูไฟเราก็หมดอีก คราฟมา เฮ้ย พลาดฮะ คราฟมาใหม่ก่อน คราฟธนูไฟมา เอ้า ไม่ได้เฉย เดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะต้องเป็นอันนี้มากกว่านะ อ่า แล้วยังไงต่อ อ่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เราจะต้องดึงอันนั้นลงมาใช่เปล่า เอ่อ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
The oil is flammable.
If the oil is flammable.
โอเคได้แล้ว
There.
โอเคครับ แล้วเราก็ผ่านไปได้ puzzle เกม
That barrier's down.
ทำอะไรเราไม่ ได้นะแค่เสีย
That barrier's down.
เวลานิดหน่อยเอง
Need to keep moving.
<laughs> เราได้ลุยกันต่อ โอ้โห อ๋อ ใช้แจ๊บ นี่ฮะ แจ๊บ แล้วก็โรยตัวลงไป โรยตัวฮะ
Is this some kind of bloodletting chamber?
Is this some kind of bloodletting chamber?
อันเด้งดึงเด้งดึงกระโดดลงมา และอันนี้ก็น่าจะต้องทำแบบเดิม แต่นี่สำหรับ puzzle
Must have taken hundreds of
อันนี้
Must have taken hundreds of sacrifices to get enough blood to fill these channels.
sacrifices to get enough blood to fill these channels.
แก้ puzzle กันอีกแล้วนะครับ อ๋อ ยังไงอะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นี่
Too heavy, needs more torque.
Too heavy, needs more torque.
ใช่อะ นี่แหละ เพื่อเอาสองอันนี้มาโยงกัน เชื่อมต่อกันเสร็จ แล้วก็ อ่า เราจะต้องเอามาลงตรงนี้ให้ได้ โอเคฮะ ไป ดันกันเลยลอร่า อ่าฮะ เออเลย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 แล้ว อ๋อถอยกลับมาก่อน เราดู ได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอไม่ได้อันนี้ออก ล็อกนี้ละค่ะ โอเค มาดูว่าจะตรงหรือไม่ โอ้โอ ไม่ตรงนะฮะ เดี๋ยว อันนี้มาลงนี่ไม่ใช่ละ เราจะต้องผลักอันนี้ ผลักอันนี้ออกมา ผลักอันนี้ไปก่อน ใช่ ประมาณนี้ แล้วมาดูว่านี่ โอเค คราวนี้ อ่า อ่า ยังไม่ได้นะฮะ เราจะต้องหันกลับ หันกลับมาอย่างนี้ครับ แล้วก็มาเช็คดู โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้อยู่นี่นะฮะ โอ้โห ไม่ใช่ฮะ แก้ puzzle กันยาวๆเลยมั้งสำหรับ part นี้ ต้องมาแก้ puzzle กันยาวๆเลยครับผม สำหรับ part นี้นะ อ่า อันนี้ โอเค มาลงตรงนี้ ใช่ และต่อไปเราก็ต้องมาหมุนอันเล็กนี่ หมุนอันเล็กให้ตรงกัน โอเค อ่าหมุนไปอีกฮะ ยังไม่ใช่ หมุนไปอีกบล็อกนะฮะลองดูว่าอันเล็กตรงเหมือนกัน โอ้โหเลย ใช่ ครับ อ๋อ ยังไม่ตรงนะ อีกสักบล็อกครับผม ไป หมุน อีกบล็อกนะครับสำหรับอันเล็ก หล่น อ่า มันไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ ต้องหมุนให้ตรงนะ ต้องหมุนอันเล็กให้ตรงก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยไปหมุนอันใหญ่ต่อ แต่เล็กนี่นี่ ไปอีกสักบล็อกครับผมเราไม่ตรง สำหรับอันเล็กก็ยังไม่ตรงครับ เดิม หมุนไปหมุนมากลับมาอยู่ที่เดิมอีกละ อ่าอันนี้อันนี้ ก็ยังไม่ตรงนะครับ หมุนกันต่อครับ โอเค อันเล็กก็ตรงเรียบร้อยแล้ว เมื่ออันเล็กตรงแล้วนะครับ อันใหญ่นะครับ ไป ดูอันใหญ่ให้ตรงก็โอเคแล้วครับ อ่าอันนี้ยังไม่ใช่นะฮะ มาดูฮะ อันนี้อันนี้อ่า อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับผม ไปอีกบล็อกกันฮะ ตันแล้ว เดี๋ยวนะ เราก็หมุนกลับหลังดีกว่า ครั้ง อ๋อ ไป บล็อกกันนะฮะ ลองดูว่า อ๋ออันนี้ มันก็ยังไม่ตรงกับอันกลางอ่ะ ยังไม่ตรงเราก็ไปอีกสักบล็อกก็นะฮะ มาดูนี่ อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ โอเค เรียบร้อยแล้ว มา ลบต่อไปเราก็ไปลุยฮะไปเอาน้ำมันออกมา นั่น สวิตช์น้ำมันลงมาเอง โอเคน้ำมันก็มาแล้วไปก็ดันตรงนี้เพื่อจุดไฟนะครับผม จุดไฟ มาดู เป็นเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่า อ่าใช่ถูกต้องแล้วนะฮะ ตอนนี้ทางไปต่อเราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Now, to find the silver box.
เราก็ ลุยกันต่อเลยครับผม อ่า โลล่ากับแมน หาทางออกได้แล้วนะคะ กลับไปที่เมืองกันดีกว่า ไม่ไอ้เจ้าหนู เพ่นดีครับผม โอ้ มาโคตรเยอะเลยว่ะจาน โอ้ยหลบไปดิ เพ่นดีครับใครจะอยู่ล่ะฮะแบบนี้หลบไปดิโอ้คนเยอะเลย หลบดิครับ
Get out of the way!
คนกำลังรีบๆ ไปเราไปเราไป เข่งเข่งเข่งด่วนเลยฮะลอร่าไป ลอร่าโอ้ยล่วงโอ้ยโอ้ย ไปลอร่า let's go เฮนไปเฮน นั่นแหละไปเลยไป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  go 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 ล่วงอย่างคู่เลยเพื่อ โอ้ ตกทั้งคู่เลย อ้าว โชคดีไว้ <laughs> เจ็บใช่ไหมล่ะนายถึงกับสลบไปเลยอะ เราก็รอดดิ ไปรีบไปไอ้ห่างจากที่นี่ดีกว่า อ๋อ ไปทางไหนต่อ
Okay, I'll make my way back as soon as I
โอเค
Okay, I'll make my way back as soon
can.
ไป
as I can.
ลุยกันต่อฮะ หาทางไปต่อกัน เก็บของด้วยฮะ เราจะไม่ต้องไม่ลืมที่จะเก็บของโอ้โอ ขออนุญาตวิ่งผ่านไปหน่อยนะพี่ โอเค มันต้องไปตรงนั้นใช่เปล่า อ๋ออันนี้ยังไม่มีอะไรทำลายได้อะ มันเราก็ไปกันต่อเลยฮะ อ๋อ
But I saw.
But I saw.
Let's go
He has them.
โอเคเรามาใกล้ถึงกันแล้วนะครับ ไป รีบไป ดูดูว่ามีอะไรรออยู่อีกนะสำหรับด้านหน้า ตอนนี้เราฟาร์มกันจนกระเป๋าเต็มไปเรียบร้อยแล้ว ขึ้นทางนี้เลยได้เปล่าทางลัดอ่ะ ขออนุญาตขึ้นทางลัดเลยละกัน ไป ลุยกันต่อฮะ เข้าไปในถ้ำแล้วจะเจอกับอะไร
Unuratu.
โอเค เราก็วิ่งไปต่อ
I would go. I would go. Only I can't abandon my post here, and time is running short.
เก็บ
It would mean a lot to put Unuratu in a rebellion.
มา สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าฮะ